มั่วแล้ว เอาเอาถ่ายกับให้พอเอาเอาเลย
เราต้องแสดงหลักฐานด้วยครับว่ามันอ้าได้จริง
ยางนะยาง
เห็นไหมครับมันอ้าได้จริงๆนะครับ เนี่ยนี่คือคือหน้าโฉมหน้าเจ้าของรองเท้านะครับ
ยางยางครับนี่ยาง เราจะ ใช้
เอาซ่อมซ่อมซ่อมไปดิ
อ่าเรา เราจะใช้ยางมัดนะครับ
บอกด้วย
นี่เป็นไง
บีบีซื้อได้รองเท้าใหม่ซื้อไม่ได้
แล้วเสร็จแล้วมันมัน
หนูครับนี่คู่บีบีนะครับ
เออมันเดินได้แล้วเห็นไหม
มึงก็เอาบีบีไปวางอย่างนั้นอีบ้า
แค่ยางรัดเส้นนี้นะ
มึงจะเอาไปขายรู้ไหม
ประหยัดตังค่าซ่อมได้เยอะเลย อ่าไปไป
แกเอาอันนั้นรัดดีๆดิฝั่งนู้นน่ะ
อะไรนะ
ไอ้ฝั่งนู้นน่ะรัดดีๆยางนี้
ฝั่งนี้รัดแล้ว เงยหน้าหน่อยนะคะ
กูกลัวมันขาดว่ะ
หมดแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วเห็นปะ
นู่นน่ะ แกเก็บโทรศัพท์
ถ้าเกิดพี่มีเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอ้โห ดูมันมาโทรศัพท์กู
พี่ธนาโทรมายัง รัดดีๆดิไอ้ข้างนู้นน่ะ